ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเจมส์รถขุดเมืองบุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็พามาเล่นกับอาจารย์ชูครับหลังจากเก็บ slope เสร็จแล้ว โอ้ มาทำอะไรเนาะอาจารย์มาเล่นขี้ตมบ่ ไถใหญ่มากเลยครับ อู้ แรงเลยครับ ถูกแล้วครับรถไถใหญ่ๆอย่างนี้ดันครับ อืม ลุงบอกว่าสบายๆเลยครับ
เอ็มเจริญ อันนี้ไปไปแช่เด้ผมว่าบ่บ่ได้
ขุด ไอ้ขี้ตมนี่ขุดมาจากไอ้ เป็น ไอ้เขื่อนหมู่บ้านครับไอ้สระหมู่บ้านครับ เรามาถม สระให้โรงเรียนครับ ไม่มีดินผสมเลยครับมีแต่ขี้ตม หกล้อรถดำมาเทเสร็จแล้วก็เอารถไถดันลงนี่ครับเดี๋ยวอาจารย์ชูก็เดินมาตัก โยนไปฝั่งโน้นครับ อันนั้นน่าจะได้ระดับแล้ว เหมือนไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยครับโอ้แรงนะครับโอ้เอาไปดันดิน กองดินหกล้อนี่สบายๆเลยครับ ไถใหญ่ๆแบบนี้ ไม่ยืบ สบายเลยครับ อันนี้ก็จะถบอยู่ที่โรงเรียน สายตีเก้าครับ อาจารย์ชูน่าจะผสมดินแห้งครับเพื่อ ให้มันอยู่ครับให้มันได้ระดับถ้าเป็นแต่ขี้เลนมันไม่อยู่ครับ มันจะไหล ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะย้ายวันไหนครับก็เดี๋ยวจะล้างรถ จอดรอคำสั่งครับ เมื่อกี้ก็ <coughs> เช็ดจระบีเซะเทคเซะอะไรก็เสร็จแล้วแหละครับแล้วก็ มาเล่นกับอาจารย์ชูนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะเข้าไปอีกครับ อาจารย์ชูว่าล้างรถมาเสร็จก็มาเล่นขี้ตมเลยครับ ต้องคลุกผสมดินแห้งเลยครับ แล้วก็เอาไปโปะ บนคันฝั่งทางนู้นครับ สุดยอดเลยครับอาจารย์ชูการทำงาน โอ้ มามาฝั่งนี้ครับ เออ เจอรถไถใหญ่ๆแบบนี้ครับ บายเลยครับ รอบรวมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ครับถ้าดูคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม